สวัสดีครับ สวัสดีวันที่หนึ่งตุลา นะครับ จะมาคุยเรื่องการแก้ตัวโปรแกรมเนาะ ก็ จริงๆมีสมาสมาชิกนะครับที่เขาได้ลองเอาตัวโปรแกรมไปเนี่ย ก็ ไป ไปทดลองดูนะครับ แล้ว มันเหมือนกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของ เอส เอฟ เอ็ม มันไม่ค่อยเสถียรเนาะ เขาก็แนะนำลองใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ ICmarket ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้มาลองดูเลยว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัว No Formula ก่อนเนาะ จะไฟล์เปิดค่อนข้างไวละ แล้วก็ตอนนี้ผมมีตัว ผมโหลดตัว ICmarket มาแล้วนะครับ ก็สมาชิกสามารถเอาไปลองดูได้นะครับ ลองเอาไปดูลองดูได้เพราะว่าอ่าเมื่อกี้ก็มี อ่าสมาชิกที่เขาเคยเอาไปลองแล้วมันเด้งเนี่ยเขาก็เอาไปใช้กับ ICmarket ก็ เปิดได้นะครับ เปิดได้ เดี๋ยวผมลง Excel RTD ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะโอเค แล้วก็ใส่เลขบัญชีนะครับ ใส่เลขบัญชี สองสามศูนย์ศูนย์ แปดเจ็ดแปด สี่ นะครับ โอเคผมขอใส่เปิดโหมดโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ราคามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลอง ดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนเอ่ย นะครับ ก็ค่อนข้างไวนะครับ ค่อนข้างไว ถือว่าไวนะครับ แต่ก็จะมีหน่วงๆอยู่นิดนึง นะครับ โอเค ถือว่าลื่นนะครับ ถือว่าลื่น นั่นก็หมายความว่าแสดงว่าตัว RTD เนี่ย เดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัว ICmarket ละกันนะครับ ตัว ICmarket ละกันที่มันใช้แล้วคิดว่าน่าจะค่อนข้างเสถียร นะครับ แล้วก็ตัว Excel น่าจะไม่เด้ง นะครับ ก็ลองเอาไปลองดูกันได้นะครับ ลองเอาไปลองดูกันได้ เพื่อ ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็คือก็มีแนวทางแก้ไขก็คือเปลี่ยนมาใช้ตัว ICmarket นะครับ เปลี่ยนมาใช้ตัว ICmarket คราวนี้ ถ้าใครจะเปิด นะครับ บัญชีเนาะบัญชีจริงๆก็ ของ ICmarket เนี่ยผมยังไม่ได้ทำตัว ไอ บี นะครับ ไอ บี แล้วก็เพิ่งจะทำเรื่องของไปกับทาง ไอ ซี นะครับ ก็ถ้าใครต้องการใช้นะครับ ก็เปิดแนะนำเปิดลิงก์ผ่านตัว XM นะครับ XM ก่อนได้นะครับ แล้วก็ทักผมมานะครับ เพราะว่า ตัว XM เนี่ยผมจะ ผมว่าตัวที่ยังใช้ คือ ICmarket เนี่ยผมยังไม่เคยลองใช้พวก อี เอ หรือว่าพวกบอทในการรันนะครับ ว่ามันมันระบบมันเสถียรขนาดไหน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก robot trade เนี่ย หรือว่าตัว อี เอ ที่มันใช้เนี่ย คือผมเคยใช้ของ XM มาแล้วก็ของ XM เนี่ยมัน พวกราคามันไม่ค่อย reclose เท่าไหร่ นะครับ มันไม่ค่อย reclose แล้วก็มันเกี่ยวออเดอร์ได้ค่อนข้างไว นะครับ ก็เลยผมยังมองว่าตัวตัวถ้าใช้ robot เนี่ยยังยังเป็นตัว XM น่าจะดีกว่านะครับ ตัว XM น่าจะดีกว่าเนาะ ก็ คิดว่าวิธีแก้ไขน่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ก็คือเปลี่ยนมาใช้ตัว ICmarket นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจ ตัวโปรแกรมนะครับ อยากได้โปรแกรมก็ ติดต่อผมมาได้นะครับ ติดต่อผมมาได้ นะครับ ก็มีเงื่อนไขก็คือต่อสมัครภายใต้ลิงก์ ไอ บี ผมเนาะ ก็ถ้าสมัครเสร็จก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ ก็มีสมาชิกเขาเอาไปลองแล้วนะครับ จากจากที่ก่อนหน้านั้นเขาเปิดไม่ได้นะครับ เขาเปลี่ยนมาใช้เซิร์ฟเวอร์ของ ของ อ่า ICmarket นะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ตอนนี้ อืม ส่วน ตัวพวก อี เอ ที่ผมทำเป็น เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย มันยัง ยังไม่ success เนาะพอมันเปลี่ยน เปลี่ยน เขาเรียกอะไร เปลี่ยน อ่า โบรกเนี่ยมันหรือว่าเปลี่ยนบัญชีเนี่ยมันยังมีค้างๆแบบนี้อยู่นะครับ มันเปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าตัว indicator indicator ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าจริงๆ วิธีการเทรดเนี่ย ผมก็จะดูสัญญาณจากพวกนี้นะครับ สัญญาณจากมอนิเตอร์พวกนี้ แล้วก็มาดู dashboard ต่างๆ พอมาดู dashboard เสร็จเราได้สัญญาณคู่เงินที่เราจะเทรด ผมก็มาดู พอร์ตของผม แล้วก็มาดู indicator พวกนี้ประกอบนะครับ ว่ามันไปถึงแนวรับ แนวต้านหรือว่าแนว เอ ที อาร์ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดก็คือ เนี่ยเราก็เปิดแล้วเราก็ตั้ง เอส แอล ที พี ได้เลยนะครับ ตามเส้น ที พี เอส แอล ของ เอ ที อาร์ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ใช้กับ นี้ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมตั้งใจจะทำ จะทำตัว dashboard ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ เพื่อที่จะเอามาทดแทนตัว Excel อะเนาะแต่คราวนี้พอ Excel มันมันมันหาวิธีแก้ไขได้แล้วเนี่ย ผมก็ใช้วิธีเราดูอันนี้ดีกว่านะครับ ก็จะสะดวกกว่า เนาะ ก็พอพอได้วิธีแก้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลุย ในส่วนของอ่า แนวคิดไอเดียใหม่ๆใน Excel ต่อไปนะครับ ก็คือผมยัง ยังมองว่า ใช้ Excel มันมันมัน มันวิเคราะห์อะไรได้ได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะมีพวกตารางที่เป็นของ ทาสแมวที่เขาที่เขาทำไว้นะครับ พวก อ่า แม็ก แม็กดีนะครับ แม็กดีวี ต่างๆนะครับ ก็จะมาใส่แล้วก็พวก ดี ไอ แต่พวกตาราง ดี ไอ บวก ดี ไอ ลบเนี่ย มันทำใน Excel ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะน่าจะทำในใน ตัว เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็จะมาประกอบกัน ก็จะเป็น indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เอามาใช้ไว้ประกอบ ในการดู ดูเทรนดูแนวโน้มดูโมเมนตัมต่างๆ ก็คิดว่าเหลืออีกหนึ่งหนึ่งตารางน่าน่าจะสมบูรณ์ละ แล้วก็พวกตารางอ่า probability นะครับ ก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็กำลังศึกษา ศึกษาอยู่นะครับ ว่ามันใช้วิธีการคำนวณยังไง เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น อี พี ต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ก็ สรุปปัญหาตัวนี้สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ ICmarket เนาะ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ได้ไฟล์ Excel ไปเนี่ย จริงๆผมไม่ได้ล็อกไฟล์ไม่ได้อะไรนะครับสำหรับสมาชิกที่เขาทักเข้ามา สมัครภายใต้ ไอ บี ผม แล้วก็อาจจะ อาจจะไม่ได้เติมเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ผมผมเปิดสิทธิ์ให้ทุกท่าน ถ้าถ้าจะเอาไปแจกนะครับ หรือว่าจะ สนับสนุนผม อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้บังคับใคร เพราะว่า มันก็แต่ละคนก็มีแนวคิดไม่เหมือนกันเนาะ บางคนผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่ทักเข้ามาเนี่ย อ่า เขาจะไปหวังผลประโยชน์หรือหาผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า นะครับ ก็คือทักเข้ามาสมัคร ไอ บี นะผมก็ให้ไฟล์ไปนะครับ มีวิธีแก้ไขผมลงคลิปวิธีแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ อ่า จะเอาไปแจกต่อหรือจะเอาไปใช้งานต่อ จะไปหวังผลประโยชน์ต่อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลย นะครับ อันนี้ผมก็ สิทธิ์ใครสิทธิ์มันนะครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนนะครับ เนาะ ผม จะว่าผมห้ามไหม ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน นะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน เพราะว่า กว่ามันจะได้ตาราง Excel นี้มานะครับ ผมก็ ใช้ความคิดใช้ไอเดียแล้วก็สละเวลาในการไปเรียนรู้มาเนาะ ก็ทุกคนเอาไปใช้เนี่ยมันก็สะดวกง่ายนะครับ มันก็จริงๆก็ อยู่กับไอเดียผมนะครับ อยู่กับไอเดียผมแหละว่า มันจะ create ต่อไปยังไงนะครับ create ต่อไปยังไง ผมก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับสมาชิกที่ที่ ที่สมัครเข้ามาผ่านภายใต้ ไอ บี ผมนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิจารวิจารณญาณของแต่ละคน นะครับ ผมไม่ได้ห้ามนะครับ วิธีใช้ต่างๆก็ลองดูนะครับ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป ผมฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีแก้ไขตัว ไฟล์เนาะ ตัวไฟล์ที่ Excel ที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ใครสนใจก็ ทัก Facebook มานะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ